จากผลการศึกษาต่อเนื่องอย่างเป็นทางการตามสถาบันทางการแพทย์และมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทั่วโลก พบว่าเบต้ากลูแคนสายพันธุ์ 13/16 ที่สกัดจากยีสต์นั้น สามารถใช้เพื่อป้องกันและรักษาเนื้องอกและเซลล์มะเร็งได้ โดยหลักการทำงานคือ เมื่อทานเข้าไปแล้วเบต้ากลูแคนจะไปจับกับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีชื่อว่าแมคโครฟาจ นิวโทรฟิล และ NK เซลล์ที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองในลำไส้เล็กส่วนปลายที่มีชื่อว่า Peyer Patch โดยการทำงานจะเริ่มที่แมคโครฟาจ โดยที่แมคโครฟาจจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นด่านแรกของระบบภูมิคุ้มกัน เสมือนหน่วยลาดตระเวน ที่คอยป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ รวมทั้งเซลล์เนื้องอกและเซลล์มะเร็ง เซลล์แมคโครฟาจเองจะมีขารับเบต้ากลูแคนขนาด 2 ไมครอน ที่ชื่อเดกติน 1 เมื่อแมคโครฟาจรับเบต้ากลูแคนแล้ว ทำให้แมคโครฟาจตื่นตัวออกมาค้นหาเซลล์เนื้องอกและมะเร็งได้ดีขึ้น และเมื่อเจอเซลล์มะเร็ง แมคโครฟาจจะจัดการทำลายเซลล์มะเร็งนั้น พร้อมส่งข้อมูลต่อไปให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า T เซลล์และเม็ดเลือดขาว T เซลล์จะทำการให้ B เซลล์สร้างแอนติบอดีที่ตรงกับชนิดของเซลล์มะเร็งออกมาเป็นล้านๆตัวลอยไปในกระแสโลหิต เพื่อไปเกาะติดบนผิวเซลล์มะเร็งทั้งหลาย ที่ยังไม่ถูกเซลล์เม็ดเลือดขาวจับกิน ส่งผลให้เม็ดเลือดขาวตัวอื่นๆ รวมทั้งเม็ดเลือดขาวกลุ่มนิวโทรฟิลที่ได้รับเบต้ากลูแคนได้ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนเซลล์ต่างๆที่เป็นปกติก็จะไม่ถูกทำลายแต่อย่างใดนะคะ ส่วนในการทำงานของ NK เซลล์นั้น จะมีขารับเบต้ากลูแคนโดยเฉพาะที่เรียกว่า CR3 เซลล์เม็ดเลือดขาว NK เซลล์นี้ทำหน้าที่หลักคือจัดการเนื้องอกและมะเร็ง ซึ่งเมื่อ NK เซลล์รับเบต้ากลูแคนเข้าไป นอกจากจะช่วยกันทำลายเชื้อมะเร็งได้ดีขึ้นแล้ว NK เซลล์และแมคโครฟาจยังสามารถช่วยกันผลิตสารคัดหลั่งที่เป็นภูมิต้านทานชนิดของเหลว ที่เป็นพิษต่อเซลล์มะเร็ง และเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เช่น IL-1 IL-6 H202 และ TNF หรือ Tumor Necrosis Factor โดยเฉพาะ TNF นี้จะเป็นสารคัดหลั่งไว้ย่อยสลายเซลล์มะเร็งได้โดยตรงเลยค่ะ โดยปกติเซลล์มะเร็งจะสามารถแบ่งตัวได้เร็วกว่าเซลล์ทั่วไปเกือบ100 เท่านะคะ ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายเรามีนั้น อาจมีจำนวนไม่เพียงพอในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้ แต่ในงานวิจัยพบว่าเซลล์แมคโครฟาจนี้รับเบต้ากลูแคนเข้าไปแล้วนั้น จะสามารถผลิตสารคัดหลั่งเพื่อกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดขาวหรือเซลล์ภูมิคุ้มกัน ส่งผลให้สู้กับเซลล์มะเร็งได้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดจากการค้นพบในงานวิจัยนี้คือ การใช้เบต้ากลูแคนทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้คีโมและฉายแสง ได้ผลดีอย่างยิ่งเลยค่ะ และจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งด้วย อีกทั้งยังสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน และเพิ่มปริมาณของเซลล์เม็ดเลือดขาว ในระหว่างการให้คีโมได้ด้วยนะคะ รวมถึงระหว่างการฉายแสง จนสามารถทำให้การรักษาเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ